บัณฑิตนิลกาฬ บทที่113 เสนาบดีบุรพา ประมุขป้อมจันทาแต้สากัง ยิ้มพางกล่าวว่า สหายฉายาอาคาดุกะม่วง ถูกต้อง อภัยที่เรารอบรู้น้อยนิด ไม่เคยได้ยินฉายานี้มา ฮ่าฮ่าทั้งนี้เพราะเราไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับความผิดชอบชั่วดีในวงนักเลงที่ออกท่องเที่ยว เพียงเพื่อสืบเสาะหาบัณฑิตนิลกาฬและฉายาอาคาดุกะม่วง ก็เป็นเราขนานตั้งขึ้นเอง ท่านยังไม่ได้รับปากเรา เต็งเฮาแซงเป็นขมวดคิ้วคุ้นคิดชั่วขณะจึงกล่าว เราขอรับปาก แต่ใครระบุบอกล่วงหน้า ว่าเราที่สังกัดป้อมท่าน จุดประสงค์เพื่อทวงถามบัญชีกับบัณฑิตนิลกาฬ รอจนกระทำเรื่องนี้เสร็จสิ้น ต้องขออำลาจากมา ตกลง แต่ตำแหน่งเสนาบดีบุรพาป้อมเรา พอดีว่างไว้ ขอมอบต่อท่านเป็นไร เต็งเฮาทราบว่า เสนาบดีบุรพาสลัดหลุดจากป้อมจันทามาแล้ว ยังจงใจถามว่า ป้อมท่านไม่มีคนรับตำแหน่งเสนาบดีบุรพาหรือ การก่อนเคยมี เจ้าเบญจทิศตังหึงคีเม้งรับตำแหน่งนี้ มินานมานี้มันทรยศพาจากป้อมเรา อ้อตำแหน่งเสนาบดีบุรพาประจิมคงสูงส่งยิ่ง เราไม่กล้ารับไว้ ทอมตนไปแล้ว เรามีวาสนาได้พึ่งเพ่งท่าน ตำแหน่งนี้จึงคู่ควร เต็งหาวประสานมือต่อแต้สากัง หันหางเสือตามลมว่า เราขอปฏิบัติตามคำสั่ง ฮ่าฮ่าฮ่าท่านพำนักอยู่ที่ใด เราจะใช้คนไปโยกย้ายสัมภาระมาเอง เราหามีของนอกกายอื่นอีก อย่างนั้นเล่าหู ขอล่วงหน้าไปก่อนก้าวหนึ่ง ขอให้เสนาบดีประจิมนำพระอาดุกะเดินทางเข้าป้อมจันทาก้าวจบคุมหน้าคุมตาดังเดิม กรีดล่างออกจากดงไม้ ดูท่ามันคิดปกปิดล่องรอย ดังนั้นไม่ต้องการร่วมทางกับผู้ใด เต็งเฮาย่อมไม่นำพาปารมแผนขั้นแรกของตนนับว่าประสบความสำเร็จแล้ว เสนาบดีประจิม หัวร่อพางกล่าวว่า เล่าหูรู้สึกปลื้มปิติแทนเป้าจู้ สามารถได้ผู้ช่วยอันเข้มแข็ง เต็งเฮากล่าวอย่างเฉยชา เราเป็นเพียงชนชั้นไร้นามในวงนักเลงไม่กล้ารับคำชมเชย เสนาบดีประจิมปรบมือคราหนึ่งนักสู้ชุดดำผู้หนึ่งก็ปรากฏกายขึ้น เสนาบดีประจิมกล่าวว่า จัดเตรียมม้าสองตัวที่ลงเหลือกลับป้อมไปก่อน นักสู้ผู้นั้นรับคำล่าถอยไปเสนาบดีประจิมหันมากล่าวกับเต็งเฮา พวกเราจะออกเดินทางทั้งในยามราตรีเปลี่ยนม้าในระหว่างทางประมาณฟ้าสางสามารถบรรลุถึงป้อมจันทา เมื่อออกจากดงไม้ เหล่าบริวารได้จัดม้าพ่วงพีสองตัวรอคอยอยู่ก่อนทั้งสองพิ้วขึ้นบนหลังม้าเสนาบดีประจิมควบขับนำหน้า ยามเที่ยงคืนเร่งรถได้ครึ่งทางและประทานอาหารเล็กน้อยจากนั้นมีคนจูงม้าอีกสองตัวมาผัดเปลี่ยนออกเดินทาง ยามอรุณรุ่งสางป้อมจันทาก็ปรากฏแก่สายตาเต็งเฮากวาดตาไปยังท้องทุ่งรกร้างหวนนึกถึงครั้งกะโนนถูกฟาดโบยทิ้งสังขารไว้กลางท้องทุ่งดีที่ถูกบุรุษสำราญลมซิมกังช่วยเหลือความแค้นอาฆาตพุ่งพ่านในสายเลือดรอบร้องในใจ วันทวงถามหนี้สินมาถึงแล้ว ชั่วพริบตาห่อตะเบิงถึงหน้าป้อมค่าย ดินแดนแห่งความหลังนี้เป็นที่คุ้นเคยสำหรับเต็งเฮายิ่ง แต่แซงเป็นเหลียวซ้ายแลขวาอย่างตื่นเต้นสงสัย ทั้งสองลงจากหลังม้าผ่านเข้าประตูป้อม แต่ซากางดาหน้าออกต้อนรับด้วยตัวเองชักนำเข้าสู่ห้องต้อนรับ แยกย้ายกันสุดนั่งลง ประมุขป้อมจันทากล่าวว่า รอสักครู่เราจะแนะนำคนในป้อมต่อเสนาบดีบุรพาแต่งตั้งตำแหน่งเสนาบดีบุรพาอย่างเป็นทางการยามนั้นชายชราชุดดำสีหน้าเหี้ยมหาญผู้หนึ่งสาวเท้าเข้ามาน้อมกายคารวะกล่าวว่า ขอน้อมเชิญเป้าจู้สู่ห้องโถงถ่ายทอดคำสั่ง คนลุดมาพร้อมเพียงแล้วหรือชายชราชุดดำรับคำประมุขป้อมจันทายืดกายขึ้น แนะนำชายชราชุดดำต่อเต็งเฮาว่าเป็นจ้งก้วงพ่อบ้านภายในป้อม ห่อเก้งเอียงจากนั้นทั้งสี่สาวเท้าเข้าสู่ห้องโถงถ่ายทอดคำสั่งเต็งเฮาบังเกิดรสชาติที่บรรยายมิถูกตอนนี้ตนกลับเล่นละครอันพิเศษพิสดารอยู่กับศัตรูคู่แค้น เมื่อเข้าสู่ห้องโถงถ่ายทอดคำสั่ง และเห็นสองฝ้าข้างห้องโถงจัดตั้งเก้าอี้ประมาณ20ตัว หลังโต๊ะยาวที่กึ่งกลางตั้งเก้าอี้พนักสูงคุ้มหนังเสือ ประมุขป้อมจันทาสุดนั่งลงบนเก้าอี้พนักสูง เสนาบดีประจิมก็ชายตาบอกใบ้ให้เต็งเฮาไปยืนหยัดอยู่สองฝากข้างโต๊ะยาว เต็งเฮากวาดตาผ่านหน้าทุกผู้คนในห้องโถง รู้สึกส่วนใหญ่เป็นเขาหน้าแปลกตา แสดงว่าเกิดการสับเปลี่ยนบรรจุชนชั้นบริวารภายในป้อมขนาดใหญ่ บนเก้าอี้หน้าสุดทางสองฝากข้าง นั่งไว้ด้วยเจ้ายมโลก นักพจน์อำมหิต ถัดไปเป็นจอมแพทย์งมงายหมากรุกล้วนดำรงตำแหน่งองครักษ์อื่นๆไม่อาจจำแนกจดจำได้ ประมุขป้อมจันทาแต้ซากัง ประกาศเป็นทางการว่า แต่งตั้งอาคาดุกะม่วง เป็นเสนาบดีบุรพา จากนั้นแนะนำชนชั้นหัวหน้าหน่วย ต่อเต็งเฮา เมื่อเลิกพิธีชุมนุม จ้งก้วงห่อเก่งเอียง ได้ชักนำเต็งเฮาเข้าพำนักในห้องกระทัดรัด ที่ป้อมฝ่ายนอก การเวลาผ่านพ้นไปครึ่งเดือน วันนี้เต็งเฮาถูกเรียกหาเข้าป้อมชั้นใน เข้าพบแต้ซากังในห้องลับ เมื่อแยกย้ายกันสุดนั่งลง แต้ซากังก็กล่าวอย่างตรงๆ เพราะเพื่อกำจัดบัณฑิตนิลกาฬ ป้อมเราจึงผนึกกำลังเหล่าสำนักมาตรฐานรวมกันภายในป้อม เพื่อสามารถปฏิบัติการโดยพร้อมเพรียง ดังนั้นใครเชื้อเชิญเสนาบดีบุรพาเข้าพำนักในยังป้อมชั้นใน เพื่อสะดวกแก่การเคลื่อนไหว พร้อมกับเหล่าเจ้าสำนักมาตรฐาน ไม่ทราบเห็นเป็นอย่างไร เต็งเฮารอปิติยินดี เปลือกนอกกับแซงเป็นคุ้นคิดชั่วขณะจึงกล่าว ขอรับคำสั่ง ปากกาวาจา แต่สายตาสำรวจไปรอบห้อง ขังกระโนนไล่ลมขวาเงาเล่ากอบอกว่าปากกาสิทธิ์ก้าวมังกรซุกซ่อนอยู่ในห้องลับป้อมจันทา แต่ตอนนี้กลับไม่เห็นวัตถุน่าระแวงใด หากแม้นแต้ซากังทำลายหลักฐานเพียงชิ้นเดียวนี้ทิ้ง คดีรายนี้ก็ยากขี้คายแล้ว แต้ซากังลุกขึ้นช้าๆดึงตำราจากแคร่หนังสือเล่มหนึ่ง วางลงบนโต๊ะคลี่เปิดออกกล่าวว่า เชิญดูการจัดวางกำลังของเรา เพื่อต้านรับบัณฑิตนิลกาฬด้วย เต็งเฮายืดกายขึ้น สาวเท้าถึงหน้าโต๊ะ เห็นในตำราแนบกระดาษใบหนึ่ง ขีดโยงไปรูปแบบแปลนและเครื่องหมายประหลาดมิน้อย จึงกล่าวว่า นี่คืออะไร เป็นแบบแปลนของป้อมเรา เครื่องหมายกากบาทเป็นหน่วยซุ่มซ่อนตามจุดต่างๆ ส่วนตำแหน่งที่ทำเครื่องหมายรูปสามเหลี่ยมฝังดินระเบิดไว้ จุดที่ทำเครื่องหมายรูปดอกเหมย แพร่พิษอยู่ เต็งเฮารอบสิวกายอย่างหนาวเหน็บ กล่าวว่า แบบแปลนนี้ครอบคลุมบริเวณชั้นในและนอกของป้อมค่ายกำมัง มิผิดมิว่าบัณฑิตนิลกาฬบุกเข้าป้อมมาจากตำแหน่งใดล้วนตกเป็นเป้าจู่โจมทั้งสิ้น นี่หากใช้ดินระเบิดย่อมต้องกระทบกระเทือนถึงศิษย์ภายในป้อมด้วย นั่นเป็นเรื่องไม่อาจหลีกเลี่ยงได้แต่นอกจากบริวารฝีมือเยี่ยมแล้ว ยามเมื่อบัณฑิตการปรากฏกายขึ้นศิษย์อื่นๆล้วนไม่แสดงตนออกมา กล่าวพางปิดตำราลงเอ่ยสืบต่อ บัดนี้พวกเราจะไปพบเหล่าสำนักมาตรฐานออกจากห้องลับมาถึงตึกข้างขวามือแต้ซากังยกมือเคาะห่วงประตูประตูตึกก็เปิดออกหลังประตูเป็นหลวงจีนรูปหนึ่งคาดว่าเป็นยอดฝีมือวัดศิลมยี่พอเห็นเป็นแต้ซากังรีบประนมมือคารวะแต้ซากังกล่าวว่า รบกวนให้บอกเราเจ้าสำนักขอเชิญมายังห้องโถงสักคราหลวงจีนนั้นรับคำหันกายไปแต่ซากังนำพาเต็งเฮาเข้าสู่ห้องโถงรอคอยชั่วขณะ เหล่าเจ้าสำนักมาตรฐานจึงรุดมาสมทบแต่ซากังแนะนำฉายาและตำแหน่งต่อเต็งเฮาทั้งหมดจากนั้นกล่าวว่า ตามกำหนดการบัณฑิตการใกล้รุดมาแล้วเสนาบดีบุรพาป้อมเรารับหน้าที่หักล้างกับมันหวังให้เจ้าสำนักทุกท่านร่วมแรงร่วมใจช่วยเหลือขจัดเพศภัยของบูริมเพื่อสันติส่วนรวม นับแต่วันนี้เป็นต้นไปเสนาบดีบุรพา จะพำนักร่วมกับทุกท่านทันใดแววเสียงระเบิดกึกก้องกับอนาถดังมาตึกรามสั่นไหวพื้นดินโคงเคงทุกคนในห้องโถงล้วนผุดลุกขึ้นอย่างแตกตื่นแต่สากังร้องโพ่งว่า ท่านเสนาบดีบุรพาติดตามเราออกไปดูเต็งหาวตามติดอยู่ด้านหลังแต้ซากัง ในใจพิศวงสงสัยยิ่งมิทราบเกิดเรื่องราวใด เมื่อมาถึงข้างกำแพงเตี้ยเตี้ยที่กลางกั้นเขตป้อมค่ายชั้นในและนอกเต็งหาวพันเห็นกาอากาศปรากฏควันดำทะมึนผุยพุ่งขึ้นจมูกก็สูดกลิ่นกำมะถันอันฉุนเฉียว ยามนั้นจ้งก้วงห่อเก้งเอียงโลดแล่นมาถึงแต่สากังจึงกล่าวไป ห่อจ้งก้วงเกิดเรื่องใด รถมาที่มุ่งสู่เมืองรกเอี้ยงทั้งสี่คันล้วนกลับมา มิคาดภายในรถล้วนซุกซ่อนดินระเบิดพอเข้าป้อมมาก็ระเบิดขึ้นประตูป้อมพังทลายกำแพงป้อมทลายลงไประยะยาว 5-6 วาตึกรามข้างเคียงเสียหายไปหลายห้องบริวารเสียชีวิต20กว่าคนแต่สากังสถานเฮือกกล่าวเสียงเกรี้ยวกราด มีเรื่องเช่นนั้นไฉนไม่ได้ตรวจพบแต่แรก ทั้งนี้เพราะจงก่ำนั่งอยู่บนรถคันแรกมิมีสิ่งใดผิดปกติ เท่าค่อมจงก่ำเล่า ถูกระเบิดแหลกละเอียดไปพร้อมกับรถ เต็งเฮาฉุกใจคิดเท่าค่อมจงกำย่อมหมายถึงเท่าค่อมแดนเนี่ยสัวดำรงตำแหน่งสืบแทนบัณฑิตขาวอ่าวเอียงเข่งหุนแต่ซากังพุ่งปราดไปเต็งเฮาและห่อเก้งเอียงตามติดอยู่ด้านหลังมาถึงป้อมด้านหน้าและเห็นหอสังเกตการอันตะงานงำถูกระเบิดทลายราบเศษแขนขาอวัยวะกระจัดกระจายยังมีซากรถหมาปะปนอยู่เหล่าผู้ที่รับบาดเจ็บไม่เสียชีวิต ถูกหามไปด้านข้างปากส่งเสียงครวญครางอย่างหวนโหยบริวารป้อมจันทาเกือบ100 คนทำหน้าที่เก็บกวาดซากศพช่วยเหลือผู้บาดเจ็บสะสางที่เกิดเหตุเต็งเฮากับชมดูอย่างศพอารมณ์แต่สากังหน้าบิดเบี้ยวปั้นยากชั่วครู่จึงเค้นเสียงว่า นี่เป็นการลงมือของพรรคเทพมังกร ขอให้ทุกท่านไปยังห้องโถงถ่ายทอดคำสั่งหารือแผนต้านรับ เต็งเฮาติดตามแต้ซากังและพวกเข้าสู่ห้องโถงถ่ายทอดคำสั่งผลจากการปรึกษาหารือตกลงว่าทางหนึ่งสืบเสาะหาผู้ลงมืออีกทางหนึ่งตะเตรียมรับมือศัตรูพร้อมกับกระจายกำลังออกเฝ้ารักษาเส้นทางทุกสายที่ทอดสู่ป้อมจันทา